ขึ้น 4 ทุ่มเวลาปกติเลย ไปบ่จ้านี่ พ้อกันบ่นี่ เดี๋ยวก็เดินทางแล้ว ออกจากบ้าน แต่งหน้าไปเลย ง่ายดี สวัสดีทุกคนนะคะ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มได้นะคะ วันนี้มีไลฟ์สด ออกจากบ้าน วันนี้มาขายบัตรค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่านะคะ 98 บาท ส่งกำลังใจกับพวกเราด้วย อรดีแบนด์ค่ะ มาแล้วติ อาจจะทุ่มครึ่ง ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ แชร์แล้วค่ะ รอในกลุ่มได้เลย ขอบพระคุณค่ะ หานังคนตั๋วบ่นี่ว่าอยู่ในกลุ่ม 98 บาท หรือว่าโอนมา 100 ก็ได้ค่ะ จังบ่ได้ทอน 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 ง่วงมากเลย ตื่นเร็ว แต่ขึ้นไปบนรถก็จะหลับ ก็เลยแวบมาไลฟ์ก่อนนะคะ วันนี้ใครที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจได้ งานฤดูหนาวสีคิ้ว อยู่ที่สหกรณ์อะไรสักอย่าง สถานที่จัด ไปเข้ากลุ่มนำกันเด้อจ้า อยู่ในกลุ่มแล้ว ขอบพระคุณค่ะ ส่งกำลังใจค่ะ ส่งกำลังใจในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าเดือนหน้าเราจะไลฟ์ฟรีละ จะเริ่มไลฟ์ฟรีก็คือ เริ่มที่จะแบบขายงานแหละเดือนหน้า สร้างกำลังใจกัน ขอบพระคุณมากๆ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่บางท่านนะคะ บางท่านก็คือแบบเหมือนอยากสนับสนุนมาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆ อ่ะ อันเนี้ยก็เหมือนกันเลยค่ะ อาจจะไม่ได้เป็นมาในรูปแบบของมาลัยก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยคือก็เป็นในรูปแบบของการซื้อบัตรกลุ่มปิดนะคะ ซื้อไปแจกใครก็ได้ ซื้อเหมาให้ตัวเองดูคนเดียวก็ได้ หรือว่าอยากจะซื้อให้ใครก็ได้ ซื้อให้คุณยาย ซื้อให้คุณแม่ที่อยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ ให้เบิ่ง ให้เพิ่นเบิ่งก็ได้นะคะ 98 บาท อยู่ในกลุ่มเรียบร้อย หนาวไหมคะ ไม่หนาวเลย ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย ก็จะอยู่แต่บ้าน อุดอู้กันอยู่ในบ้าน รถตู้มาละ เราจะเดินทางกัน 6 โมง น่าจะถึงก็ประมาณ 2-3 ทุ่มประมาณนี้ ขึ้นเวที 4 ทุ่มนะคะ ขึ้นเวที 4 ทุ่ม ในไลฟ์ก็จะสตาร์ท 4 ทุ่มเช่นเดียวกัน ให้กำลังใจนะคะ ขึ้นรถกัน ใส่ชุดนอนเลยนี่ อาบน้ำมาใส่สุดนอน เดินทางแล้ว อาบน้ำแล้วใส่สุดนอนแล้ว เป็นไง ไปต่อเหรอสองคนนั้นอะ
ไปต่อ สามคน
เยเต๋าบอกว่า ไอ้นี่เลยน็อกซีนีมาเลย เดินทางปลอดภัย ขอบคุณมากค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ น้องน้ำมนต์ แป๊บหนึ่งด้วยค่ะเด้อ อุปกรณ์การนอน อยู่ในรถขาดบ่ได้กะสิแมน ตอนนี้ก็คือจะมีที่อิงหลังอันนี้ นี่นะคะต้องคือเอาหมอนมาต้องมาอิงรองอย่างเงี้ยเพราะว่า จากที่ว่ามันยางบ่ได้ตอนนั้นแมันบ่ก็เป็นย้อนว่าพฤติกรรมของเฮา นะคะ นั่งรถนานอะไรอย่างเงี้ย ก็จำเป็นที่จะต้องมีหมอนรองหลัง มีผ้าห่ม แล้วก็มีหมอนรองคอ รก เพราะว่ารถคือบ้าน คือทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ คิดฮอดอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้หายไปไสเด้อแต่ว่าอาจจะบ่ได้มาไลฟ์ซื่อๆ passion มันก็บ่คือเก่าเนาะเพราะแบบ <laughs> บ่ค่อยแบบ เออบางทีก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอย่างนี้แหมหมายถึงว่าแบบ ส่วนมากหลังๆมาก็จะชอบอยู่คนเดียวแล้วก็ชอบดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงว่าแบบ คันมีแต่โซเชียลหลายกับปวดหัวเนาะเดี๋ยวนี้อีหยังแน่มันก็นิดๆหน่อยๆก็เป็นเรื่องเป็นราวกันจั่งซี้นะ บัดนี้ หลักๆก็สิติดหนังติด Netflix ละช่วงนี้ ก็เบิ่งหนังสิแหมก็บ่ค่อยได้มาไลฟ์ปานใด แต่ก็จะโพสต์งานอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้มีแบบ อะไรอะเขาเรียกว่า ถ่ายรูปลงเฟซหลายปีแล้วเดะ ก็ไม่ค่อยได้เซลฟี่ไม่ค่อยได้ ไม่รู้สิ มัน พออายุเยอะขึ้นด้วยมั้ง มันก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เออ ชอบความเรียบง่ายธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาทักทาย แต่ว่าวันเนี้ยก็คือมันจะมาบอกว่า มีไลฟ์กลุ่มปิด โอเค วันนี้เป็นรอบสุดท้ายของเดือนนี้แล้ว แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มมาให้กำลังใจก็ให้กำลังใจได้เช่นเดียวกันวันนี้แสดงที่สีคิ้วนะคะ พอเสร็จเราก็จะกลับมาเลย แล้วก็แจ้งข่าวสำหรับเดือนหน้าธันวาคมแล้วก็มกราคมเราจะมีไลฟ์ให้ชมฟรีๆกันเลยฝากทุกคนให้กำลังใจเราด้วยแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นผลงาน รูปแบบใหม่ที่จะฝากให้กับทุกท่านนะคะ ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็มีปรับนู่นปรับนี่เป็นธรรมดาของการพัฒนานั่นแหละนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงเรื่อง ความ ลื่นไหลของการชมคอนเสิร์ตมันมีตรงไหนที่แก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนก็พยายามแบบจะแก้ให้มันดีขึ้นให้มัน smooth ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็นั่นแหละ แล้วก็จะเพิ่มชุดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดูมีอลังการมากขึ้นกว่าเดิม